ครูฝึกโคตรเท่เลยครับ
อย่าแดกเยอะครับ
ได้รับแฟ้ม
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมารับน้องทหารใหม่ผลัด2/68ครับ เดี๋ยวไปทำความรู้จักน้องๆและไปสอบถามความรู้สึกกันครับ ว่าน้องๆมีความรู้สึกอย่างไร และก็มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่บ้านบ้างครับ ตามมาเลยครับ อยู่กับน้องทหารใหม่แล้วนะครับ ไปพูดคุยกับน้องทหารใหม่ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเติ้ลครับ
มีอะไรอยากจะฝากบอกคนที่บ้านบ้างครับ
ก็ไม่ต้องห่วงนะครับพี่ๆทหารดูแลดีแน่นอน
มีอะไรอยากจะฝากบอกครูฝึกบ้างครับ
อย่าแดกเยอะครับ
ชื่อวินครับ รู้สึกดีครับ ได้เหมือนได้ออกกำลังกายเปลี่ยนตัวเองอะไรประมาณนี้ครับ
และมีอะไรอยากจะบอกกับครอบครัวที่บ้านบ้างครับ
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับอีก2 เดือนเจอกัน
มีอะไรอยากจะฝากบอกกับครูฝึกบ้างครับ
ฝึกเบาๆหน่อยก็ได้ครับ
มีอะไรอยากจะฝากบอกกับคนทางบ้านบ้างครับ
อยู่ได้ครับไม่ต้องห่วงครับ
และมีอะไรอยากจะฝากบอกกับครูฝึกบ้าง
เบาๆกับทหารใหม่นะครับ
แล้ววันนี้เข้ามาแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ยังชิวๆครับเดี๋ยวหน้าไปถึงค่ายน่าจะตื่นเต้นครับ
เบาๆหน่อยครับร่างกายยังไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่
เหยื่อของเราอีกหนึ่งคนแล้วครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อก้อนหินครับ
ไปสังกัดที่หน่วยไหนครับ
กองทัพไทยครับ
มีความรู้สึกอะไรบ้าง
ตื่นเต้นครับตอนนี้
มีอะไรอยากจะฝากบอกกับคนที่บ้านบ้างครับ
เดี๋ยวกลับไปครับ
และมีอะไรอยากจะฝากบอกกับครูฝึกบ้าง
เตรียมใจเตรียมตัวครับ
มีความรู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาเป็นทหารวันนี้แล้ว
ตื่นเต้นครับ
มีอะไรอยากจะฝากกับคนที่บ้านบ้างครับ
ไม่ต้องห่วงครับสบายดี
และมีอะไรอยากจะฝากบอกกับครูฝึกบ้างครับ
ขอเบาๆหน่อยแล้ว
เองครับ
ชื่อนิวัฒน์ครับ
มาจากที่ไหนครับ
จากบางนา
มาจากที่ไหนครับ
สังกัดกองทัพไทยครับ
มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ตื่นเต้นครับ
มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
ก็มีการวิดพื้นมาบ้างครับ
ว้าว
เตรียมร่างกายมา
ใช่ครับผม
และจิตใจนะครับ
พร้อมครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับครอบครัวคนที่บ้านบ้างครับ
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมอยู่ได้ครับ
และมีอะไรอยากจะฝากบอกครูฝึกไหม
ก็ใจดีหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟรมครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับที่บ้านบ้างครับ
เดี๋ยวออกไป
อยู่ได้ก็จะตั้งใจฝึกครับ แต่ถ้ากับครูฝึกก็เบาๆกับน้องใหม่ด้วยครับ
เตรียมตัวเป็นยังไงบ้าง
เตรียมตัวเป็นไงบ้างก็มีเกงในครับแล้วก็มีปลั๊กไฟพี่ก็มีพวกแปรงพวกนี้ครับแต่ว่าเตรียมใจมานิดนึงพี่เตรียมใจมาอยู่ด้วยครับ ครูฝึกโคตรเท่เลยครับ
มาส่งใครครับ
แฟนค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนบ้างครับ
ก็ขอให้ฝึกอย่างราบรื่นแล้วก็สู้ๆค่ะ
รักแฟ้มได้รับแฟ้ม